แล้ว
ไปก็เข้ามาแล้วขาดใครเพียว
พีอ่ะ
ขาดเพียวอ่ะเฮ้ยมาแล้วพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
ครับพร้อม
สวัสดีครับอยู่คลิปเปอร์ฟิตไป เริ่มเลย
เอ้า
<laughs>
ปิดไม้ปิดไม้ปิดไม้
มาปิดไมค์
ไปดูก่อนว่าเริ่มเปล่าเอ้ยเริ่มเว้ย เราต้องหาคู่หูแล้วสักคนใครดีวะ ไปกับไปแล้วกัน อ่ะ ไปกับไป ไปอ่ะไป มี quest ที่ไหนบ้างวะอ๋อห้องแอดมิน อ่ะ
ไข่แตก
เออไปกับใครอ่ะ
กูเห็นพี่เบสเว้ย พี่เบสออกไปคนเดียวเว้ย
คนร้ายเหรอ
เอ้ยแต่เราเดินกันอยู่3คนใช่ไหมโอกับไป
มีพี่ต้อยแล้วก็มีพี่โอ3คน
ใครที่อยู่กับพี่เดียวๆบ้างถ้าบอกว่าพี่กินไปตั้งนานแล้วเว้ย
เดี๋ยวเดินตาม
เอ้ยแต่เพียวเป็นคนเปิดโบสถ์มานะ ลองเชื่อเพียวไหม แล้วก็
เปิดโหวตก็เป็นได้ปะวะ
เอ้ย
เป็นได้บ้าน report
เอ้ยแต่เราว่านะไป ถ้าเราโหวตตะเบสไปแล้วถ้าตะเบสไม่ใช่ก็เหลือเพียวแล้วเว้ย
กูเลย
เพราะเราอยู่กัน3คนไงไป
อ่ะงั้นลองดู
<laughs> เดี๋ยวรอไอ้เหี้ยเวลาตรงนี้นานไป
เห็นพี่เบสเดินไปคนเดียว
เดินมาหักกูไปแล้ว
เดินปุ๊บแล้วกูเข้าไปแล้วกูทำ quest สแกนแล้วก็แบบเอ๊ะ
เฮ้ย
กลัวอะไรวะ
เฮ้ย
พี่อะ
มันมีนะเว้ย
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วตะเบส
ไม่ฆ่าคนพูดว่า นักสืบที่แท้จริงต้องหาคนร้ายให้เจอ
ไม่หากูโหวตมั่วแหละ
เกมเข้ามาไหมจะได้มี7คน
เห็น
ปี
แล้วเมื่อกี้เห็น impostor พี่คือทุกคนอ่ะเขาอยู่ข้างล่างเลย
เออ
เห็นพี่
ฆาตกรไม่ควรมีคนเดียวเว้ย
ใช่
ตอนแรกพี่เบสฆ่าเสร็จใช่ปะ ผมก็แบบโอ้ยกูตามว่าพี่เบสอีกแล้วไอ้แบบเฮ้ยกูตามว่าพี่เบสแล้วเว้ยแล้วก็เห็นใครก็ไม่รู้เดินมาพี่เพียวกูก็ชื่นใจละโอ้ย
จำชื่อได้ละ
แล้วตอนแบบที่กำลังคุยกันอยู่กูแบบเชื่อพี่เพียวเชื่อพี่เพียวเชื่อพี่เพียวเถอะ
จริงไหม
ผมพูดความจริง
เฮ้ยมัน
ได้ครับได้
เมื่อคนกดออกไปไงไม่ได้กดเล่นต่อไง
กดอาเกนดิครับ
เกมเร็วเกมจะได้มี7 คน
สีชมพูอ่ะ
ถึงฆาตกรคนเดียวมันก็ต้องเนียนหน่อยสิตาเบสมันต้องเนียนหน่อยไง
มึงไม่เนียน
ทำไม
คือครั้งนั้นน่ะมีแค่กูกับพี่เบสเดินมาแล้วกูจะต้องกับสีชมพู
แล้วหายไปไหนคนหนึ่งอะ
ไอโออยู่ดีกว่า
โอโลอยู่นี่
อ๋อไอศพเมื่อกี้ไอศพตามเมื่อกี้โหดอกไม้วะ
อ๋อ
เนี่ยเปลี่ยนสีบ่อยทำไม
<laughs> สีดำวะ black เงี้ยเลยทำด้วยพลังแห่ง black ใช่ไหมจะได้เป็นฆาตกรใช่ไหม
แบล็คดักแมนอย่างนั้นเหรอ
ดีนะไปเราจับคู่กันเป็นกลุ่มแล้วแม่งตะโอมาร่วมด้วย
เป็ดดำอ้าวหลุด
อ้าวหลุดเดี๋ยวหลุด กดเลยอะไรอ่ะเกมไม่เล่นเหรอ
ชื่อเป็นเอคีได้ไงเนี่ย แล้วสรุป
จะเปลี่ยน
เกมเล่นป้า
โดนเอาไปไหล
เกมมาครับมัน
ผมไม่เข้ามันกำลังเข้าอยู่มันเข้าไม่ได้
เบสจะซื้อข้างไหม
งั้นลองสร้างห้องใหม่ไหม
เดี๋ยวลองกด
จะซื้อข้างไหม
เข้าไปก่อน
เอ้ยเข้ามาแล้วเกม
เข้ามาแล้วเกมเข้ามาแล้ว
เอ้ยมี7 คนแล้วงั้น
ผมจะเปลี่ยนชื่อผมเองเนี่ย
แต่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนข้างนอกก่อนเข้ามาน่ะ
ไม่มัน
ว่าชื่อ Discord แหละ
อ๋อ
สี่คนเลย
โอ้ยงั้นเริ่มเลยนะ
ผม
ไอคีนี่แปลว่าอะไร
เปลี่ยน
คนทำงานแบบแข่งขัน
ไลฟ์โดนโหวตตายทันทีนะครับ
งั้นเริ่มเลยนะ3 2 1
ไอดูไลฟ์
เป็นไหมเป็นไหม
พี่ลินเล่นไหม
ไม่
อ้าวพี่ลินเป็นคนดู
ใช่
แล้วพี่เพียวเล่นไหม
เล่นอยู่
เป็นไง
นี่คนเดียวอีกแล้ว
หวังว่าคงจะไม่โดนฆ่าตอนนี้นะ อ๋อต้องกดลากนี่ <laughs> เพิ่งเล่น ผมคือนักสืบครับไปไหนต่อ ไปห้องแอดมิน ไปห้องแอดมิน ดาวน์โหลดไฟล์ ไฟมันแปลกๆนะ เฮ้ยไฟดับสเปซไปไปเอ้ย ใครตาย
พี่เก้
ไม่นะ
ไอ้เหี้ยฆาตกรรม
ละ
เดี๋ยวนะมึงกูกับเตอร์เพิ่งแยกกับเกมในห้องไอแอดมินอะไอห้องนั้นอะ
สีส้มคือใครวะ
ไอ้คุณโอ
โอ้
เฮ้ยคุณโอ
เพิ่งแยกกับเกมแป๊บเดียวเอง
มีข้อมูลที่อยู่ไหมคุณโอ
ผมเมื่อกี้ผมเห็นเว้ยผมเห็นพี่ต้อยแล้วผมเพิ่งมาห้องซ่อมไฟเว้ย
ฟังกูนะคือกู เดินสวนกับตะเบ้เว้ยแล้วแบบไฟก็ดับปุ๊บอะแล้วกูก็ขึ้นไปทำ quest ข้างบนต่อยาวเลยเว้ยเพราะกูไม่อยากไปซ่อมไฟเพราะกูรู้ไงมันต้องเกิดเหตุการณ์เหี้ยนี้ขึ้นอ่ะ
แล้วตะเกียตะเบสอยู่กับนี่เว้ยก็คือนี่กำลังดาวน์โหลดไฟล์อยู่
เพราะว่าเล่นไม่เป็นไม่รู้ว่ามันต้องทำอะไรบ้างก็เลยนั่นแหละ
ผมกำลังวิ่งเมื่อกี้ผมวิ่งไปซ่อมไฟผ่านพี่ต้อยอยู่เมื่อกี้
เหลือแค่เพียวกับเตอร์เว้ย
ท้ายเลยไงประเด็นเมื่อกี้
มีใครบ้างที่มีเพื่อนอยู่ด้วยกัน
กู
บอกเลยว่าผม
มีเพื่อนอยู่เพราะกูกลัว
เพียว มันร้ายเปล่าอ่ะ
พี่เพียว
ไอ้เหี้ยมึงจะพูดด้วยไอ้สัตว์มึงไม่โกรธเหรอ
กูจะ กูจะเป็นตัวเดียวกับพี่เพียวแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันไม่มีข้อมูลเลยนะเว้ยเมื่อกี้ ห้องมันมืดอ่ะ
แต่กูไม่ค่อยอยากเชื่อไอ้ไปสักเท่าไหร่เพราะไปมันเดินไปทางนั้นก่อนที่กูจะนั่นไงแต่ยังไม่โหวตละกันยังไม่มีหลักฐาน ยังไม่โหวตละกัน ไอ้ไปอาจจะฆ่าเองแล้วโหวตเองก็ได้นะเนี่ย
ไม่ใช่กู
เออ
ไม่ละ
จู่ๆนะ เป็นไม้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 
โอ้ยยังไม่ได้ซ่อมไฟเลย ไปซ่อมไฟก่อน น่าจะเป็นแผนในไปอ่ะไปมัน ชอบปิดไฟแล้วก็ฆ่าแล้วก็บอก ประมาณนี้ไฟมาละ ไป กูไม่ค่อยเชื่อใจมึงสักเท่าไหร่ ต่อไปมี quest ห้องแอดมินกับ quest ตรงนี้ Complete Store ไฟยืนอยู่ตรงนี้ ตัดไฟแล้ว โดนแทงแน่โดนในไปแทงแน่ โดนในไปแทงแน่ เฮ้ยมีคนอยู่ด้วยเลยไม่โดนแทง ไปซ่อมไฟไปซ่อมไฟไปอยู่กับดักแพนมา มีความเป็นไปได้ที่เอเวเตอร์จะเป็นด้วย อยู่กันหลายคน ปลอดภัย อยู่กันหลายคนเลย quest เสร็จแล้ว admin card ไปห้อง admin card ไปอย่าแทงพี่อย่านะทำไมเพียวยืนนิ่งตรงนั้นวะ เอ้ยไอ้ไปมารูด admin card เหมือนกันไม่น่าหรอมั้ง รอที่เหลือก็รอ ไปอย่านะอย่านะไป อย่านะ ไอ้เหี้ยห้องเชือดไม่อยากไป ทุกคนอยู่ไหนกันน่ะเออ ใครตายอ่ะ ฮะ
อะไร
เฮ้ยกูรู้ละไป มึงเชื่อกูไหมไป
คนเดียวกูแน่เลย
ไอโอมึงอีกแล้ว
ใช่
กูผิดอะไรเนี่ยกูผิดอะไร
ไอ้ก่อนหน้านี้ล่าสุดมึงอยู่กับไอ้เตอร์สองคนในห้องนั้นแล้วพวกกูวิ่งมากับพี่ต้อย แล้วกูเพียงยืนอยู่กลางห้องโถงเมื่อกี้กูเห็นอยู่
ไม่มึงฟัง
โอ้ย
คืออะ
เดี๋ยวกูทำเดี๋ยวกู
ซ่อมไอ้
เดี๋ยวกูไอโอให้
ข้างบนเสร็จปุ๊บกูก็เดินออกมาเลยเว้ยกูก็เดินออกมาแล้วก็ขึ้นไปซ้ายบน เสร็จแล้วกูก็เดินทำ quest มันมี quest อยู่ทางขวากูเลยแบบไปทำเดินข้ามเดิน ไอ้ตรงห้องโถงอ่ะแล้วข้ามไปตรงทางขวาต่อไง
ไป
แล้วกูก็ไม่รู้ว่าใครเดินทางไปเปล่านะ
ไป
ใช่พี่เชื่อผมโพี่โอ
กูเชื่ออย่างนั้นไป เพราะเรายืนอยู่ห้องตรงพอทำ quest เสร็จหมดแล้วเว้ยเราไปยืนทำห้องตรงกลาง3คนเว้ย คือ quest เสร็จหมดแล้วเว้ยรอออกยานได้แล้วเว้ย
แล้วล่าสุดด้วยที่กูเห็นเนี่ย กูว่าใช่
คุณไม่สามารถมา ให้ คำยาน
โอโกโล
มึงโอตัวเองไปด้วยเลยไป กูโอตัวเอง ลาก่อนเนี่ยคนร้ายไม่ใช่พี่เพียวแล้วกูพี่เพียว
เอาจริงๆนะโอ ถ้ามึงฆ่าคนเดียวแล้วรอคนไปเจอศพก่อนแล้วยังไม่ฆ่าศพที่สองอ่ะคือมึงรอดเว้ยคือมึงอาจจะยังรอดอยู่เว้ยเพราะตรงนั้นเนี่ยยืนกัน3คนไงยืนออกัน3คน
เขาฆ่าแบบ ต่อหน้าเลยไม่มีใครเห็นตายฟรี
ตรงไหนอะ
ไฟมันดับพี่
ไฟมันดับมองไม่เห็น
นะเว้ยพี่บอกตั้งแต่ทีแรกยุตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าโอ้เห็นอยู่ว่ามันเดินข้างล่างลงไปข้างล่างคนเดียว
แต่
มีคนเดินตามมันไปแล้วก็วิ่งตาม
มันไม่ได้มีคนเห็นหลายคนไงตาเบสถ้าคนเห็นหลายคน
หลัก
หลักฐานยังไม่เพียงพอ
ว่ากู ไม่ใช่เป็นฆาตกรอะไรหา
กู
เขาอยู่ด้วยกันหมด
ก็พูดในคลิปตัวเองตั้งนานว่ากลัวไอ้ไปเพราะไอ้ไปมันดูไม่ค่อยมีหลักฐานแต่เห็นเดินทำ
กูก็อยู่กันใช่เปล่าโอ้
quest แล้ว quest ขึ้นไงกูก็เลยแบบ
ใช่
ฮะ
ใช่
ว่าไง
เพราะว่าเมื่อกี้ผมว่าที่พี่ต้อยอยู่กับไอ้ปาอะแล้วผมอะพยายามวนๆคืออะไรรู้ไหม
อะไร
คือ
ไอ้อิง message ไปแบบเฮ้ยไอ้นั่นไม่ใช่คือเห็นพี่ไปหาพี่เพียวไอ้กูนึกว่าสงสัยพี่เพียวก็เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มาทางนี้มาทางนี้ เหี้ย วิญญาณกูมา
อ๋อ มันมองไม่เห็นวิญญาณเว้ย แต่ยืนตรงนั้นน่ะช่วยนะเว้ยปัปเตอร์ แต่ยืนตรงนั้นมาช่วยนะเพราะ
คือ เตอร์คำถามมึงโดนหลังจากที่พวกกูออกกันไปนานยัง
ตรงนั้นมี 3 คนเว้ย
ฮะ
หลังจากที่ซ่อมไฟเสร็จแล้ววิ่งกันออกมาสองคนกับกูพี่ต้อยมึงโดนเลยไหมหรือมึงโดนหลังจากนั้น
กูคือกูอะ
กูแอบอยู่หลังมึงมุมกล่องไฟไว้แล้วแบบไอ้เตอร์เดินมาปุ๊บกูก็ชึกเลยเว้ย
เห็นตอนแรกเห็นไอ้เตอร์เว้ยเอ้ยไอ้เตอร์มันยืนแอบตรงที่ซ่อมไฟเอ้ยสงสัยว่าไอ้เตอร์เว้ยพี่เพียวแบบกูก็แบบเอ้ยพี่เพียวอยู่ทำเหี้ยอยู่ตั้งนานวะกูสงสัยพี่เพียวกับไอ้เตอร์ตอนแรกเว้ยแต่พอกูมาเห็นศพไอ้เตอร์
เออ เออแต่เห็นเพียวไม่ทำ quest ไงเพียวไม่ทำ quest อะไรเลยเว้ย
มึงอย่าสงสัยกูเลยแบบ
เออ ไอ้เหี้ย
กู เขาจ้างกูมาทำงานอย่างเดียวไอ้เหี้ย
quest มันน้อยไปหรือว่า quest มันเยอะ น้อยไปเปล่าวะ
ไม่เห็นยืนอยู่นานๆกูมาได้แบบ
ไม่คือมันไม่ใช่น้อยไปแต่คือ
ทำอะไรอยู่
คนมันน้อย
ทำไม่หมด คนมันน้อยใช่ถ้าเกิดยิ่งคนเยอะ
อ๋อ
quest มันจะยิ่งเสร็จช้า
งั้นไปตาที่สอง
เหี้ย
บอกแล้วว่าผมอะมาทำงานเฉย
ปิดไมค์มา
คนร้ายน่ะได้อยู่ในกลุ่มพวกเราอย่างไร
เดี๋ยวครั้งหน้าเป็นผีสองตัวแล้วกันนะค่อยปรับใหม่
ๆมึงไง
<laughs> ปิดไปปิดไป
เอาอะ เป็นฆาตกร อ้าวไม่มีใครมาแก้เลยนะเนี่ย หาจุดเนียนไม่ได้อะตะกี้ไปมันอยู่ตรงนั้นนะ ต้องมาเนียนซ่อม อ้าวเฮ้ยเฮ้ย แย่งกูทำไมเนี่ย โอ้โหอยู่กันเป็นดงเลย เราจะฆ่ายังไงเนี่ย เอาไงดีวะ
พนักงานดี
ฮัลโหล
สีแดงสีแดงผมเจอศพสีชมพูและเห็นสีแดงอยู่
ไอ้เตอร์ตายคนแรกแก้วเหรอ
สีแดง
เฮียเว้ย
เลยผมวิ่งมาเห็นสีแดงเลย
ใช่เหรอ
มันเป็นจิ้มผมด้วยพี่ผม
ทำเฟซอยู่เมื่อกี้ตอนนั้นใครนี่อยู่เกม
ผมเลย
เอ้ยทำไมเกมโทษพี่เมื่อกี้
ก็ผมสีแดงผมไม่รู้ใครผมสีแดง ผมเห็นศพสีชมพูเห็นสีแดงอยู่ข้าง
ใช่เหรอ
โคตรใช่
เอาแล้ว
ใช่เลยอะ
หมดเลยหมดเลยเกมไวบอกเลย
อะไรเงี้ย
เนี่ยเกมไว
ถ้าพี่ไม่ใช่อ่ะต่อไปหมดในเกมเอาปะล่ะ
เอาดิ
หมดเลยหมดเลย
เอาอะเอาอะ
นี่ตอนนี้มันจบแล้วยังมีตาหน้าแบบไงอ่ะ
แต่ไม่ใช่จริงๆอ่ะ
เออถ้ามันไม่ใช่จริงๆอะ
ไม่ใช่ก็ปวดผม
ผมมากแต่เพราะผมไม่ใช่ตาหน้าหัวเกมนะ
เฮ้ยทำไมไม่ทำ quest กันหรือว่ายังไงวะเห็นเดินกัน
ผมทำแล้ว
ทำอยู่นะทำอยู่
ยืนอยู่ข้างศพสีชมพู
ทำ quest เลยเพื่อน
เชื่อเกมเราเชื่อเกม นะ อาจจะ
เมื่อกี้มึงยังทิ้งขยะอยู่เลย
พี่เบสถูกทำร้ายเหรอ
ไอ้ฆาตกรเอาไปซะ
ก็รู้
เฮ้ย
ว่า
อ้าว
บอกแล้วนะ
เกม
no
ปิดไมค์ปิดไมค์
no ไม่นะ แผนแนบเนียนแผนแนบเนียน ปิดห้องกดแผนที่ดูห้องไหนวะอ๋อห้องออกซิเจน เชี่ยจะมาตามกูทำไมเนี่ย เย้ชิบหายแล้วมันเสือกมาตามกู ตัดไปตัดไป เชียร์สี่คน สุดหายอยู่ตรงนี้กันหมดเลยอ่ะ อ่ะทำไมไม่ซ่อมมาอ๋อซ่อมแล้ว ตรงนี้ไม่มีใครไม่มีเพียว เหลือกัน มี7ตายไป2เอ้ย เอ๋ ห้าคน ไล่คนหนึ่งไอ้เหี้ยตายไป2แล้ว ไม่มีใครตายชิบหาย <laughs> โอ้ยเสือกแยกกันไปโอ้มันไปคนเดียวด้วยนะ โอ้ยฆ่าใครได้เนี่ยฮะมายืนกันเป็นกลุ่มอย่างนี้ ไม่มีโอกาสฆ่าเลยกู
ไอ้เหี้ยไม่อยู่ด้วยกันตลอดเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยฆาตกรคงบอกไอ้เหี้ยกูจะฆ่ายังไงอะ
เห็นพี่เบสจริงๆ
หมดแล้ว
เบสหมดแล้วเหมือนกัน
จริง แล้วตอนนี้คือผมไม่ทำ quest เลยผมเดินตามอย่างเดียวเลย ดู แสดงความบริสุทธิ์ใจไงผมเดินตามอย่างเดียวเลย
ไอ้สัตว์ไว้ใจใครไม่ได้เลย
มึงมันต้อง ไอ้เหี้ยลูกมึงเดินไปขโมย quest ไม่ทำกันเหรอมันมีคนนึงไม่ทำ quest อะผีทำ quest นะฮัลโหล
ผีทำ quest ไอเตอร์มาเพื่อทำ quest ว่ะ
นี่มึงควรทำ quest ด้วยนะ
โอ้
ผมมายังเดินเหล็ก
อยากให้ผมฉีกไหม
พวกพี่เดิน
เลยเพื่อน
คือให้ผมสงสัยฉีกหน่อยนึงนะ
เดินตามผมพูดเลย
อันนึงฟังก่อนให้ผมพูดเลยฉีกเลยที่ผมสงสัยคือพี่ต้อยเว้ย
เออ
คือก่อนเหตุการณ์ไฟดับกูเห็นพี่ต้อยยืนนิ่งๆอยู่แวบนึง และสองครั้งด้วยไม่ได้ครั้งเดียว กูเดาว่าจะเป็นพี่ต้อยอ่ะ
อ่ะโหวตเลยโหวตเลย
ว่าใช่ไอ้เหี้ย
พี่ต้อยสีอะไร
สีฟ้าครับสีฟ้าเอ้ยสีน้ำเงินสีน้ำเงินไอ้เหี้ยพูดผิดอีก
น้ำเงินไม่น่าใช่นะเพราะว่าผมกับสีน้ำเงินก็เดินตามกรอบกลุ่มเหมือนไปตลอด
ถ้ารอบหน้าไม่ใช่อ่ะถ้าเกิดไม่ใช่พี่เขาอ่ะบทผมเอาเตะผมยานเลยอ่ะเอาดิ
กูก็เกมวะ
นายเป็นเดิมพันเลยเยอะเนี่ย
ผมไม่ใช่อันนี้เดินผมเลยแต่ตอนเราพี่
ที่ผมสงสัยแล้วเว้ย
ต้องไปสามคนอ่ะเดินตามผมเลยสักอีกสองคนอ่ะ
ไอ้ quest เดิน
เดิน
quest เสร็จแล้วเดินตามเกมนะ
ก็รู้แล้วเอาง่าย
เอาละ
แต่มันมีอยู่อ่ะสีส้มอ่ะผมไม่ค่อยเห็นเดินเข้ากลุ่มเลยกับสีเขียวเข้มอ่ะไม่ค่อยเห็น
เดินแยกออกไปเข้าไปทำ
กูเห็นไอโอยืนซุ่มๆอยู่ข้างๆประตูตลอดเวลาเลยเว้ย มันเหมือนมองจังหวะแบบมองจังหวะมองจังหวะไม่อย่างเลย
ๆวนเลยให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยว่า
กูโหวตตัวเองด้วย ถ้าพวกมึงเลือกกูอ่ะพวกมึงคิดถูกเลยเว้ย ไอ้เหี้ยเดินเกาะกลุ่มอย่างนั้นใครจะไปฆ่าได้วะฮะ ไอ้เหี้ยจะแอบฆ่าก็แอบไม่ได้ไอ้เหี้ยยังยืนห่างกันเป็นนิดนึงด้วยนะ ไอ้เหี้ย
ตัวเองมาในเกมมาโทษอะไร
รู้ไหมนี่
ไม่ได้เป็นนะ
ตอนที่นี่ฆ่าเตอร์นี่ทำอะไรอ่ะ นี่ฆ่าเว้ยแล้วก็ไปโดดลงท่อเว้ยแล้วก็รอดูอยู่ตรงนั้นว่าใครจะมาเจอเว้ยแล้วเกมมาเจอตอนตาเบสเดินขึ้นมาพอดีกำลังขึ้นผ่านศพ ไปตาเบสกด report ไม่เป็นมั้งหรืออะไรไม่รู้ เจอพอดีเลยเว้ย
อ้าว
ถึงตัวผมตายอ่ะแต่ผมก็ยังทำ quest นะเว้ย
ไอ้เหี้ย พอกูได้ยินเสียงใครหัวเราะปุ๊บว่าไอ้เตอร์ไปคนแรกปุ๊บกูก็อดขำไม่ได้เว้ยแล้วกูก็หัวเราะมาแล้วกูก็พูดตามเว้ยไอ้เหี้ยกูแบบไอ้เหี้ยกู
ที่ผมเห็นน่ะ
ความจริงกูก็ไม่ได้อยากฆ่ามึงหรอกนะเตอร์แต่มึงอยู่โดดเดี่ยวมากเลยเว้ย
คือโอ้ยมันน่าฆ่ามากเลยมันชอบอยู่คนเดียวอะ
ตอนแรกสงสัยจะฉีกเลยคือแบบไอ้เหี้ยทำไมพี่ต้อยเขายืนนิ่งตอนที่อยู่ดีแล้วไฟดับวะเฮ้ย
ทำไมกูหลุดวะ
ความจริงมันเกิดกดเดินแล้วกด minimap ได้นะแต่พี่ นี่ไงจังหวะยุงกัดคันพอดีไอ้เหี้ย
แล้วพี่กด แล้วกูก็เลยมองเว้ยเฮ้ยกูว่าน่าจะใช่ว่ะกูมองแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วยุง
พี่เกมแบบ
แล้วยุง
พี่เบสอะผมสงสัยอยู่เว้ยเฮ้ยอาจจะใช่จริงก็ได้บางพี่เบสแล้วก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากเว้ยแต่กูยังเอะใจพี่ต้อยค้างคาใจอยู่เว้ย
แล้วยุงมากัดพี่พอดีด้วยนะไอ้เหี้ยจังหวะกำลังกดแผนที่แล้วก็กดก้มหน้าแล้วก็กดตัดไฟแล้วก็กดเดินไอ้เหี้ย ยุงมันกัดขาไงก็เลยก้มไปเกา
นี่ไงปรับฆาตกรสองคนเลย
มันจะจบไวไปป่ะสักหน่อยเอ้ย
บอกว่าพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมพี่ ไม่ดูผมมั่งเหรอพี่
ไอ้ก็มึงอยู่คนเดียวอะเตอร์จะให้พี่ทำยังไงอ่ะงั้นเพิ่มเป็น40 งั้นเพิ่มเป็น45วินะการฆ่า2คนอ่ะ
มากอ่ะ
ผมกำลังนี่เลยนะผมกำลังแบบประกอบของอยู่เลย อ้าวไอ้เหี้ยกูตายแล้ว